อ๋ออันนี้สิบสองอันนี้สิบหก แต่ตัวนี้มันเครื่องวอลโว่ไง
อ่ะสวัสดีครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ พี่คันนี้มันติด burn cat รู้ละ
เนี่ยติดให้มันเร่งดีแบบนี้
ติดเหมือนของผมอะแต่แก้แป๊บเดียว
ครับยังไงก็ต้องไปแก้ครับต้องไปแก้ครับ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวพามาดู ยูดียูดี นี่นะที่เป็นตัวเดียวกับเหมือนวอนโวนะ เนี่ย
ไม่ใช่ครับแล้วการวิ่งมันจะ drop ทุกอย่าง
รถใหม่ป้ายแดงนะเนี่ยมีอยู่อยู่สองสามคันเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไอสันอันนั้นวอนโวพอดีผมมา
ไม่ได้ ปิดประกอบครับ
เอาคันนี้นะ เดี๋ยวพาดู โอ้โหระบบเกียร์เขาอะอันนี้ออโต้สิบสองนะครับออโต้ของนิสสันน่าจะเป็นของวอนโวแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ พี่ขอเปิดดูหน่อยนะครับ ขอเปิดดูหน่อยนะ
ล็อกอยู่เนี่ยเอา
ล็อก <laughs> ล็อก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  ขอดูหน้าปัดหน่อย
ว่าเอาขึ้นทางนี้นะ
สวยจริงๆเลยเนี่ย ขับเป็นไงบ้างครับเนี่ย
โอ้บรรดาที่ว่าขับมาแล้วสู้กันนี้ไม่ได้ละกันนะ
เอาสู้คันนี้ไม่ได้เหรอ
เออสู้ไม่ได้นะ
แรงแรงหรือว่าอะไรความแรง
แรงนิ่ม
อ๋อ
แล้วก็ระบบอะไรมันก็
โอ้ ปิดปิดเพลงให้ก่อนครับปิดเพลงให้หน่อยปิดเพลงให้หน่อยครับ โอ้ สามร้อยเก้าสิบไอตัวสามร้อยเก้าสิบมันจะเป็นไอ้นั่นนะ เป็นเกียร์ออโต้ ออโต้สิบสอง speed อันนี้ยกล้อหลังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
ยกไม่ได้ อึ๊บโอ้โห โคตรแจ๋วอ่ะ โห อ๋อเกียร์ออโต้แบบวอลโว่เลยนะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเขาเปิดสวิตช์ดู โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอเคโอเคขอบคุณครับ โคตร ดูภายในนะกว้างขวาง หน้าปัดนี่ก็อย่างแจ๋วนะครับ อุ๊บโอ้โหสูง สิบน็อต อันนี้ออโต้สิบสอง speed รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วทำไมถึงขาย
นี่แหละครับปัญหาที่ต้องขาย
โอ้สองเพา แหนบใช่ไหมเนี่ย
แนบดิ
นี่พลาสติกพลาสติก อ๋อเป็นแหนบเป็นแบบ โอ้โอเคเดี๋ยวพาไปดูไอ้นู่นหน่อยนึง ดับเครื่องก่อนก็ได้เจน พาไปดูไอ้สแกนเนียหน่อย รถที่นี่น่าจะใช้เป็น อันนี้อยู่นครศรีธรรมราชนะครับรถน่าที่ใช้น่าจะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย เนี่ย โอ้ ปราโมทขนส่ง สวยอยู่ครับ สามร้อยหกสิบคันนี้ สิบน็อตเหมือนกัน สแกนเนียนี่เขาจะเป็นพันธมิตรกับฮีโน่นะ ถ้า อะไร วอลโว่นี่จะเป็นไอ้นั่นกับยูดีนะครับ ระบบทุกอย่างมันจะคล้ายๆกันหมดแหละถ้าออโต้ก็ ลมยิงครับลมสั่งนี่นี่นี่กระทะ เดี๋ยวพาไปดู กระทะเอามาใส่ให้เลย กระทะอลูมิเนียม พี่มันหมุนขึ้นไม่ได้เหรอ กระทะเนียม ล้ออะไร ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ สิบน็อต
ไม่ไม่
ไม่มียาง
ไม่มียางไม่มียาง
โอเคไม่เป็นไรพี่แต่ขึ้นขึ้นโซ่ไว้ดีกว่าเพราะ
ขึ้นขึ้นตรงนั้นไว้ดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ วันหน่อยเชือก
เขาบอกว่าวอลโว่มันจะประหยัด
คือยางของมัน
แทบ ที่สุดเลยนะครับ พวกสแกนเนียพวกอะไรพวกเนี้ย อยู่ดีด้วย เพราะว่าที่มันประหยัดกว่าเพราะว่ามันเป็นเพลาเดียว ยกได้ อันนี้ก็โอ้สภาพยังป้ายแดงอยู่เลย อ๋อถุงลมยกได้ เห็นก็บอกว่าวิ่งไปห้าแสนโลเลย ต้องเข้า maintenance อะไรเนี่ย ค่าใช้จ่ายประมาณแสนห้าเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ โห น่าจะเปิดไม่ได้หรอก ปิดไว้ตัวนี้สี่ร้อยถ้าสี่ร้อยสี่สิบจะสวยกว่านี้หน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็สวยอยู่นะอันนี้ก็สวยใช้ได้ ก็เก็บนิดๆหน่อยๆ
ยัดไส้หรือเปล่าเนี่ยพูดดู ยัดไหม
ตาสิ้นธรรมดา
ผมก็ทำเรื่องปลูกกัญชาแล้วเหมือนจะได้ ให้อยู่มาร้อยห้าสิบต้น จะขาย
เยอะอยู่ร้อยห้าสิบต้น
ใครทำก่อนได้ก่อนเอ้า
เสร็จ
เดินเรื่องเลย
แต่
เอาไว้ตรงนั้นเลย
อืมเดี๋ยวมัดให้
เอาก็จริงไง
อ๋อ
ไม่รู้เลย
อย่าอย่าไปลงทุนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวพอต่อไปพอมันเสรีอ่ะ มันก็มีเยอะจนจนไม่ต้องขายกันอ่ะเพราะมันมีทุกบ้านแล้วไม่รู้ใครจะซื้อทำไมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทีนี้พอจะส่งนอกอ่ะถามว่าเราจะส่งได้ไหมมันมันมันก็ยากอ่ะทำเรื่องไม่รู้กี่ขั้นตอน แถวนี้เขาเขาก็ปลูกหลังบ้านแล้วเอาไปใส่น้ำร้อนอะไร
ยางยางยาง ยางก็เต็มสิบล้อเลยนะ
อะไรนะกระทะยังมีแตกไหมพี่
อะไรนะ
ถ้ารถไม่วิ่งแบกน้ำหนักคือไม่แตกครับ
ยังไงก็ไม่แตกถ้า
อืม
ไม่แตก
ไม่แบก
ถ้าบรรทุกหนักแบกน้ำหนักแตกครับ
ก็ตามกฎหมายสามสิบตัน
ถ้าตามกฎหมายยังไงก็ไม่แตก
พอพอพอรู้น้ำหนักหัวไหม
หัวมัน
ในเล่มมันจะมีบอกนะ
หัวมันเบาเบาอันเนี้ยเบา เพราะว่าสาเหตุที่เบาอ่ะ
แหนบไม่มี
ไม่มีแหนบ
อืม
อันนี้ทำเอกสารกันเรียบร้อยแล้ว
อ่าเขียนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยดูกันกัน
อ๋อ
ครับผม
กันก็ได้นะว่าถูกต้องไหม
ยางยางก็ได้ครบเกือบสิบเส้นนะเนาะ
อ่าสิบเส้น
เบตันด้วย
ล้อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอา
กระกระทะสิบเอ็ด
อืม
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
สิบน็อต นี่พอพอพอจะขายปุ๊บอ่ะงานเข้ามาเยอะเลย ยังยังนึกเสียดายอยู่เลย งานมันมีงานระยะสั้นอ่ะวิ่งวิ่งไม้ไปลงที่ที่จังหวัดตาก จัง
จากญี่ปุ่นแท้
อ่าเป็นโรงเขาทำไม้อันไทย
แต่ก่อนลุงขับคันนี้เหรอ
อืม
ขึ้นกรุงเทพอะไรก็คันนี้แหละ อืมเป็นไงบ้างขับนิ่มสบาย
ก็ดี ที่ว่ากลับมาแล้วก็ไอ้พวกนี่สู้มันไม่ได้กันกันเดียว
อันนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรถุงลม
อะไรตรงลม แบบรถทัวร์ขับนิ่มเหมือนรถทัวร์เลย
อืม เคยลากของหนักๆนี่ประมาณก็ตามน้ำหนักสามสิบตัน
ก็ทำน้ำหนักกันแหละ
โยกไหมโครงเคงไหมไม่ไม่มี
ทำทำน้ำหนัก ไม่กลัว
อืม
ขับดีขับดีขับดีกัน
ใช้ได้อยู่ครับ ระบบก็สมบูรณ์ดีอยู่
ไม้ไม่เป็นไรครับเขาไปใส่ม้วน
โช้คก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วย
ไอไอซีรีส์ที่ว่าเขาขับขับเขาขี่ เห็นเห็นอยู่บ่อยนะไม่เหมือนไม่เหมือนตัวนี้
ครับ
พอรถประกบมันเอาแต่สิ่งสำคัญมา
ครับ
ไอ้นี่มันยกมาทั้งคันเลย
ยกมาทั้งคันไง
อ่าครบสมบูรณ์หมด
น่าอยู่น่า เดี๋ยวรอดูตัวเองได้นะพี่นะ <laughs> รอดูตัวเองใน YouTube ได้นะพี่นะ <laughs> เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้ดู
อ่าอะไรดีกว่า
เดี๋ยวบอกช่องเดี๋ยวบอกช่อง
ไอ้ไอ้ของนัดเนี่ยไม่เคยใช้แต่ว่า
อ๋อได้ได้ได้ พนัสก็มันหนัก
โอ้ยลืมมาสติกเกอร์มาสติกเกอร์มาเอามาให้แล้วเนี่ย
ว่า
ช่องอะไรอ่ะ
ช่องเอซังครับ
ครับ
รวมทนทาน เป็นรถ เทรลเลอร์หรือว่า
เนี่ยพวกรถบรรทุกรถใหญ่ๆอะไรพวกนี้แหละทั่วไป
สิบล้อเหรอ
แล้วก็ไร้สาระบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ก็แถวฝั่งบนนู้นไอ้พวกสิบล้อดัมผมก็ถูกใจดูอยู่เหมือนกัน
อ่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ